สวัสดีเจ้า ตอนนี้เฟิร์นอยู่ห้องเล้าจน์นะเจ้า จะเป็น ASPIRE LOUNGE นะเจ้า นี่ก็จะเป็น นี่นะเจ้า ข้างนอกก็จะเห็นเครื่องบินนะเจ้า แล้วก็หิมะเขาเกาออกแล้วนะเจ้า มีหลายอย่างเลยเผอิญเราบ่ดื่มเนาะ <laughs> เราเป็นพวกแบบ non แอลกอฮอล์ เนี่ยถ้าอยู่ห้องเล้าก็จะดีนะเจ้า นี่ อันนี้อะหยังบ่ฮู้ บ่ฮู้จัก แต่ฮู้ว่าคงเป็นเหล้า เป็นเบียร์ เป็นไวน์ เป็นอิหยังสักอย่าง <laughs> จะมีเครื่องดื่มเนี่ยเจ้า อืม มีเครื่องดื่ม มีอาหารอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าใครอยากกินอะหยัง ก็สามารถที่จะอันนี้ได้ อันเนี้ยเจ้า ชื่อ ASPIRE LOUNGE นะเจ้า คืออันนี้ก็จะหลังจากที่ เอ่อ จะอยู่หลังจากที่ อ่า เช็กกระเป๋า เช็กอะหยังเอี้ยเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่แถบเนี้ยเจ้า